Ladies and gentlemen, we would like to welcome you to this ceremony of U M O U signing under the name of We Welcome to Sakaeo Project, which we part. Sakaeo has many fascinating natural and historical tourist attractions. For example, Lalu, Pang Sida Natural Park, the Stok Kok Thong Temple. รับชมวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับโครงการ
จังหวัดสระแก้ว ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และผู้สร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจของประเทศ มีเป้าหมายในการให้ภาครัฐและเอกชนกลุ่มคณะทำงาน ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงกุมมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้เกิดการบูรณาการเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างยั่งยืนแต่ละ
ครับผมชื่อนายสระแก้วนะครับ ผมเป็นหนึ่งในทีมงานเซลส์แมนจังหวัดนะครับ
หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ ช่วยกันเป็นเซลแมนนะคะ ก็คือ ทางอบจนะคะที่จะมีความหวังมากที่สุดก็คืออบจที่มีเครือข่ายอบจทั่วประเทศนะคะ ท่านชักจูงให้อบจทั่วประเทศเนี่ยเห็นความน่าเที่ยวของจังหวัดสระแก้วนะคะแล้วเขามาดูงาน
โครงการนี้เป็นโครงการที่ที่ดีมากๆ
กับเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพก็ถามว่าเธอรู้ไหมสระแก้วสระแก้วไม่รู้รู้โรงเกลือพบอ้อม
นะครับขอบคุณมาก ที่ดีที่ว่าดีใจก็เพราะว่า จังหวัดสระแก้วต้องเป็นแบบนี้ครับก็คือต้องมีการรวม รวมพลังนะครับแล้วก็ทำงานแบบบูรณาการถือว่าเป็น เป็นสัญลักษณ์ ที่ดีนะครับต้องขอบคุณทางพาณิชย์ด้วยนะครับขอบคุณ ทางทททขอบคุณทางภาคเอกชนภาครัฐเองเนี่ย อันที่จริง ไม่ได้ทำอะไรเพื่อภาครัฐแต่ทำเพื่อภาคเอกชน ของจริงก็คือภาคเอกชน ร่วมกันนะครับกับทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชน นะครับเพราะฉะนั้นฝากท่านด้วยนะครับว่าช่วยกันคิดนะครับ
โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านรองจุรินทร์เนี่ยนะคะลักษณะวิสิทธิ์ท่านให้นโยบายว่าว่าทีมเซลแมนเนี่ยจะต้องช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของแต่ละจังหวัดนะ เอ็ม โอ ยู นะเป็นโครงการซึ่งดีมากเราเรียกว่า We Welcome to สระแก้ว ระหว่างท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกอบจนะคะแล้วก็ท่านประธานหอการค้าและภาคเอกชนทั้งหมด ยี่สิบ หน่วยงานประกอบด้วยภาครัฐ สิบสี่ หน่วยงานรวมทั้งท่องเที่ยวนะคะธุรกิจอุตสาหกรรมโรงแรมแล้วก็ภาคเอกชน หก หน่วยงานนะคะร่วมกัน ยี่สิบ หน่วยงานเนี่ยเราเองก็เหมือนเซลแมนนะคะคือถึงก็เชิญชวนนะคะเป็นการซื้อขายและเชิญชวนให้แต่ละท่านเนี่ยได้เป็นเซลแมนด้วยนะคะว่ามีอะไรดีจังหวัดเรามีอะไรดีจริงๆแล้วจังหวัดสระแก้วเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวเยอะมากนะคะแล้วก็น่าเที่ยวมากตอนนี้โรงเกลือก็เปิดแล้วนะคะก็มีการซื้อขายกันนะคะตลาดเป็นเป็นตลาดอัตลักษณ์เหมือนกันนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้มาเที่ยวนะคะรู้จักสระแก้วมากขึ้น We Welcome to สระแก้วค่ะ นะคะ